สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมในช่อง TrickandTreat นะครับ ในวันนี้ก็จะมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับโค้ดที่ยังใช้ได้อยู่เนอะแล้วก็จะมาอัปเดตโค้ดใหม่เพิ่มให้ด้วยสำหรับโค้ดที่ใช้ได้ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นเลยในช่องนี้คนดูคลิปของผมเยอะมากเลย แต่ว่าไม่มีใครช่วยกัน กด ไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมเลยเนาะถ้าเกิดใครที่เข้ามาดูบ่อยๆ แล้วก็เห็นว่าคลิปของผมเนี่ยเป็นประโยชน์ก็ฝากช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ หรือรวมไปถึงว่าถ้าเกิดว่าข้อมูลของผมผิดพลาดประการใดก็รบกวนช่วยคอมเมนต์บอกเนาะผมจะได้รีบแก้ไขแล้วก็จะได้นำไปปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยเนาะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะไปกันที่การอัปเดตโค้ดส่วนลด อันเก่าก่อนเลยนะครับ โค้ดส่วนลดอันเก่าเนี่ยผมได้ทำคลิปรายละเอียดไว้แล้วแหละในคลิปที่แล้วเนาะใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็ลองไปดูได้นะครับ จะขึ้นคลิป ลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะก็คลิป โค้ดเนี่ยมีชื่อว่า FPAA นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 30 หรือว่า 40 เนี่ยรายละเอียดจะอยู่ในคลิปที่แล้วเนาะคลิปนี้ผมขอพูดรายละเอียดเพิ่มเติมว่า มันจะหมดอายุวันที่ 10 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้เนาะวันที่ผมอัดเนี่ยเป็นวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เหลืออีกประมาณ 9 วันเนาะให้ใช้ได้ แล้วก็ ในส่วนของ โค้ดเนี้ยมันเป็นโค้ดเก่าเนาะที่มันเหมือนต่ออายุเพิ่มให้ มันใช้ได้แค่ 3 สิทธิ์ต่อคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นFPAA 30 3 สิทธิ์ แล้วก็ FPAAA 40 3 สิทธิ์นะครับ รวมเป็นทั้งหมด 6 สิทธิ์เนาะถ้าเกิดใครจะใช้ก็ อย่าลืมนับสิทธิ์ของตัวเองด้วยนะครับ ว่าครบแล้วหรือยัง แล้วก็วันนี้ก็มาอัปเดต ร้านที่สามารถใช้ได้นะครับ ก็ผมขึ้นรูปไว้ให้เนาะนี่ก็จะเป็นร้านทั้งหมด ในเครือที่มันเป็นแคมเปญ Food Palette นะครับ ที่มันบอกว่าใช้ได้ ก็ จะมีอย่างเท็กซัสใช่ไหมครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันพิซซ่าก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าฮัทพิซซ่าคอมพานีก็ใช้ได้โออิชิราเมงก็ใช้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ คาเฟ่อเมซอนเปปเปอร์ลันช์ก็ใช้ได้เนาะฟูจิก็ยังใช้ได้คาซึยะก็ใช้ได้เซเว่นเซนเบอร์เกอร์คิงนะครับ ก็ใครชอบ อาหารของแบรนด์ไหนก็เอาโค้ดนี้ไปพิจารณาดูได้นะครับ โอเค ต่อมาจะเป็นการอัปเดตโค้ดใหม่ในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยใช้โค้ดครบสิทธิ์ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโค้ด All Panda โค้ด All Panda ผมไม่แน่ใจว่ามันจำกัดสิทธิ์ไหมเนาะ ซึ่งโค้ด All Panda เนี่ยอยู่ในคลิปที่แล้วเช่นเดียวกันนะครับ หรือจะเป็นโค้ดที่เพิ่งกล่าวไปเมื่อสักครู่ก็คือ FPAA 30 หรือว่า 40 ก็ดีเนี่ย เมื่อใช้ครบ 3 สิทธิ์แล้วเนาะ มันก็จะมีโค้ดตัวใหม่ที่ใช้ได้ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนเหมือนกันนะครับ ซึ่งโค้ดเนี่ย โค้ดแรกจะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่า tasty 30นะครับ ก็คือ tasty 30 สั่งขั้นต่ำ160 บาทนะครับ ลดไป 30 บาทนะครับ ซึ่งโค้ดตัวนี้คาดว่าใช้ได้ทุกร้านเลยนะครับ ไม่ใช่ เหมือนในโค้ดที่แล้วเนาะที่จะจำกัดแค่บางร้านอย่างเดียว แต่ว่าโค้ดนี้จะลดน้อยหน่อยเนาะแต่ว่าดีกว่าไม่ลดเลยเนาะ โอเค ก็ ต่อไปก็จะเป็น tasty 100 นะครับ ก็ tasty 100 นะครับ โค้ดนี้สั่งขั้นต่ำก็คือ 399 บาท โดย 399 บาทเนี่ยขั้นต่ำแล้วโค้ดจะลดให้ไปเลย101นะครับ ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนโค้ดที่แล้วเนาะ ก็ทั้ง 2 โค้ดนี้ก็คือ tasty 30 หรือว่า tasty 100 นะครับ ทั้ง 2 โค้ดจะใช้ได้ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ 2563 รวมไปถึงทั้ง 2 โค้ดนี้ครับ เข้าใจว่า ทั้ง 30 ใช้ได้ 30 นะครับ พอ 3 Tasty 30 เนี่ยใช้ได้ 30 ครบแล้ว ก็ยังสามารถใช้ Tasty 100 ได้อีก 30 เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือว่ามันจำกัดโค้ดละ 30 ต่อท่านนั่นเองเนาะ ก็ โค้ดที่ยังใช้ได้อยู่จนถึง 10 พฤศจิกายนนะครับ ก็จะมีที่ผมจำได้เนาะ ก็จะมี All Panda นะครับ ที่ลดน้อยหน่อยแต่ว่าใช้ได้ถึงตุลาเลย แล้วก็จะมี AFP AAA 30 หรือ 40 ก็ดีนะครับ จะลดถึง 10 พฤศจิกายนนี้นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกัน Tasty 30 หรือ Tasty 100 ก็จะลดไปถึง สิ้นวันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 นี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าในช่องของผมเนี่ยคนดูเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ว่าไม่มีใครช่วยคอมเมนต์บอกแล้วก็ช่วย Subscribe ผมเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์บอกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในช่อง TrickandTreat ในครั้งที่ผมมีโค้ดมาอัปเดตใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ